คนมีแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าได้โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับมาแต่ไกลแสนไกลนะครับนี่ขับรถมา
คนลุกเลย โอ้ยอาจารย์ครับจะ แต่ก็คายไม่ออกอาจารย์
นี่นะครับนี่ นะครับ
ที่นี่เขาใส่โค้งเล็กแล้วก็ใส่
อาจารย์ทางนี้ไปไม่ได้นะอาจารย์นะต้องน้องกันเนาะ
ก็ใส่ ก็ใส่ด้านข้าง
ไม่รู้จะลงเฟซได้หรือเปล่านะครับภาพนี้นะครับนี่ญาติโยมทาง
ด้านข้างเลยครับ
สุพรรณบุรีนะครับ
ก็สิใส่นี่พอดี
บ้านโป่งค่าเลยเนาะ
แผ่นคอมโพสิตพอดีเลยครับ
บ้านโป่งค่านะครับนี่
ฟังข้างขางก็ใส่เลยครับ
สมัยก่อนที่ไปถ่ายภาพนะครับมีโยมติดตามอยู่ประมาณสองสามคนนะครับนี่
เข้าที่เดิม
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นสิบเลยเนี่ย
เป็นสิบแล้ว
ถ้าเข้าไปถอยมาตุ๊ดมันข่อยกระแทกก็อย่างนั้น
โอ้ยกับ นะครับ กับผมมัตภาพก็ไม่คิดว่าไปไกลถึงจะสุพรรณบุรีจะมีคนรู้จักนะครับ
ตุ๊ดมัน โอ้ไปถึงกรุงเทพเลย
พอไปถ่ายภาพหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยอาจารย์อดิศักดิ์ใช่ไหมครับเอ้า มีคนรู้จักด้วยนะครับนี่
แล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับฝนจะแล้งก็ตอนนี้นะครับพระอาจารย์สถิตปัญญาสิริมานะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อ โอ้ย เอานี่ภาพนิ่งเด้อขอความเมตตาเนี่ย แซวแต่กันหลายตี โอ้
แม่เนี่ยคือเวลาค่อยเหมือนอย่างตึ๊ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาตรวจงานนะครับงานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับนี่ เหล็กโครงสร้างหลังคานะครับนี่ ใหญ่มากจริงๆนะครับนี่บางส่วนก็อยู่ด้านบนโน่นนะครับ เด้อวันนี้พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับปริญญาธรรมเก้าประโยคนะครับนี่ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับคณะช่างใหญ่นะครับนี่เดินนำหน้าโน่นนะครับนี่ เด้อ <laughs> ได้โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับทิศกำพลนะครับจากสุพรรณบุรีนะครับเป็นภาระธุระขับรถมาให้นะครับ นู่นนะครับพอคณะช่างมานี่จับเหล็กคือคือนะครับนี่ เด้อ วันนี้ช่างใหญ่มานะครับส่วน พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับผ่าตัดนะครับ ผ่าตัด จะเรียกว่าอะไรนะครับ ผ่าตัดผ่าตัดนะครับยังพักอยู่ที่ อาคารสัจธรรมนู่นนะครับนี่
ใส่เลือด
ไส้เลื่อนเนาะครับเนาะไม่ใช่ไม่ใช่งานเลื่อนนะครับไส้เลื่อนนะครับ เด้อ นี่นะครับวันนี้ช่างใหญ่มาเองนะครับขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนะครับ แต่สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วนะครับนี่มีแต่ใจนะครับ <laughs> เพิ่นบอกว่าปล่อยเฮ็ดงานหม่องนี้เนาะอาจารย์เนาะคือแดดร้อนๆก็สิถูกใจคักว่า <laughs> อันมาดูจักเทื่ออยู่ว่ามาส่องเบิ่งงานอีตัวนี้ เลียแต่หลวงตาพามา
แค่ก็ร้อยไม้มาซื้อของกับหลวงมึง
มามาเบิ่งอยู่ตินะครับไม่ได้ทิ้งได้ขว้างนะครับนานๆค่อยมาครั้งนะครับนี่ เด้อ <laughs> เนื่องจากสนิทกันนะครับก็เลยพูดเล่นกันตลอดอาจารย์ท่านจะชอบงานร้อนๆนะครับตรงไม่มีแดดตรงแดดเยอะๆนะครับ ส่วนงานในร่มไม่ค่อยชอบนะครับ วันนี้ช่างกล้องฝีมือเอกนะครับนี่ เด้อ สั่งตรงมาจากไกลนู่นนะครับนี่อำเภอภูสิงห์นู่นนะครับนี่
วัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางมา ตรวจดูงานนะครับก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ พาลูกศิษย์ลูกหามาด้วยนะครับแต่วันนี้เงียบเชียบเหลือเกินนะครับ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับนี่ คณะช่างวัดบ้านกบอนะครับนี่ แอบลอยมาดูงานประจำนะครับ แต่ยังไม่ได้มาเต็มที่นะครับนี่ บ่ขึ้นไปเองทึ่งเนี่ยครับอาจารย์ พาไปในติละ ไปขึ้นบันไดพุ่นเด้อหามบันไดลิงนี่จะพาขึ้นเด้อผมขึ้นบ่ได้ <laughs> เด้อนะครับนี่ เป็นช่วงกำลังก่อสร้างงานโครงหลังคานะครับ วันนี้ได้ทิศกำพลนะครับ จากนู่นนะครับบ้านโป่งค่าสุพรรณบุรีนะครับเป็นโชเฟอร์ นะครับพาพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับ มาเยี่ยมงานก่อสร้างนะครับความคืบหน้างานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับนี่ เป็นงานเหล็กนะครับงานหลังคานะครับ เด้ออยู่ด้านบนนู่นนะครับทาสีอยู่ด้านบน พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุณโอนะครับปริญญาธรรมเก้าประโยคนะครับ เดินทางมาดูงานด้วยกันนะครับพระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ เด้อ บางส่วนก็ยังวางอยู่ด้านล่างอยู่นะครับเหล็กโครงหลังคานะครับ โครงหลังคาขนาดใหญ่นะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตากำลังติดต่อนะครับช่างนะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตเดินขึ้นไปด้านบนนู่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มันจะมีบันไดขึ้นสองข้างนะครับตรงกลางนี่เป็นลิฟต์นะครับ แต่ช่องใหญ่เหลือเกินนะครับลิฟต์นะครับนี่ เอา นะครับมีปลาด้วยนะครับนี่ มีผู้ใดเอาปลาดุกมาปล่อยบุนี่ครับนี่ ปลาเต็มหนึ่งได้ยังนี่มองลิฟต์นี่แม่ ไม่รู้ใครเอาปลามาปล่อยเนาะปลา กำลังสิพ่อออมมาได้นี่ เลี้ยงปลาก็ได้เด้นี่ว่าเบิ่งที่เหรอ ข้าสิเฮ็ดแล้วพอดีละปลาก็สิพอกินพอดีติ
เอ้าบ่ได้เอาปลาดุกมาเลี้ยง
เอาเจ้าว่านี่แหละ มีสิมีคนมาให้อาหารอยู่เด้นี่
แม่น
สร้างนี่บ่จังเนาะ
อุ้ยใหญ่ใหญ่ตำนี้โปรตีนเลยเนาะ
กำลังสิได้การเลยเด้นี่ เจ้าน้อยกับพ่อหมูก็ได้นี่ อาจจะเอาปลามาปล่อยครับอาจารย์ ปลาดุกมาปล่อย
คืออาหารป่า
เอา นะครับมีพระใจดีนะครับจะให้อาหารปลานะครับ หน้าตาดีแล้วยังไม่พอจิตใจยังดีด้วยนะครับนี่ โอ้ย
ตาดี
ผมผมล็อกไว้เอ้า ผมยังถ่ายอยู่บนเอาถ่ายตัวนี้ตายละบานนี่ ว่ามันล็อกไว้ไหมขอโทษขออภัยนะครับพูดเล่นเป็นส่วนมากนะครับนี่ มีโยมเขาปลามาปล่อยนะครับนี่มีพระหน้าตาดีใจดีด้วยนะครับเอาได้ให้อาหารปลานะครับนี่ ปลาดุกนะครับ ได้ครับ ได้ทั้งสองข้างครับแต่ว่าข้าง ห่วยคือสิพาขึ้นข้างวัดเสียวแท้ ไปทางใหญ่ๆนี่ซะจังสิอุ่นใจนะ
อาหารในป่า
ให้แล้วว่าซั่นให้แล้ว นะครับ ปลาดุกเพิ่นเอาดุกมาปล่อยครับหลวงตา นี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยปลาเต็มอยู่นี่ครับนี่ปลาดุก
ผู้ใดเอามาปล่อยไปถุง
เอาก็สิคนงานอยู่นี่แหล้ว เห็นบ่พี่อาหารเพิ่นเห็นนี่
แล้วพอดี
ก็สิ เป็นอาหารเป็นน้ำเตียง กำลังสิใหญ่ <laughs> นะครับเพิ่งจะทวงกันเมื่อตะกี้นี้นะครับนึกว่าล็อกวิดีโอไว้แล้วนะครับพูดเล่นนะครับนี่ <laughs> โอ้คือผ้าตุ๊กตามามองน้ำเถอะเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เฮ็ดให้น้ำหงบ่ครับ หงก็หงโคตร <laughs> มันว่าอันจังเย็นก็บ่จัก <laughs> อยู่ข้างกับโรงพยาบาลหัวตะพานนี้นะครับ เด้อ เป็นงานเหล็กนะครับงานโครงหลังคานะครับ ได้ทิศกำพลนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนู่นจากบ้านโป่งข้านู่นนะครับ สุพรรณบุรีนะครับเป็นโชเฟอร์เฮ้อ ไม่ใช่โป่งข้าบ่ ไม่ใช่เนาะ บ้านโป่งข้านะครับ นะครับไม่รู้ญาติโยมทางสุพรรณบุรีจะมาติดตามหรือเปล่านะครับนี่ ถ่ายให้ดูแล้วนะครับนี่ เดินทางมาปฏิบัติธรรมกับ โยมแม่พรหมนะครับ ส่วนโยมพ่อสิงหา ไม่ได้มานะครับโอ้นี่นะครับเหล็กโครงหลังคานะครับ โอ้ มันบ่เป็นเหล็กได้น้อยเด้เหล็ก ปาน ปานสนามบินพุ่นตัวนี้เนาะ